เสื้อกางเกงหลุด วิธีเอาเข้าง่ายๆ เด้อ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด มีอุปกรณ์แค่บ่กี่อย่าง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง หนึ่ง แม็ก ลูกก็อยู่ด้านในนี่แหละ สอง หลอดกาแฟ หลอดเผยก็ได้ เข้าใจเนาะ โอเค ขั้นตอนแรก เอาเสื้อนี่ เฮานี่ เอาเสื้อนี้ เอาเบิ่ง อย่ากวน อันนี้ก็ดี แมงขี้นาค เฮานี่ เห็นอยู่บ่ เฮานี่ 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 โอเค เฮาแล้วแม่นบ่ เอาซูมเข้ามาใกล้ๆ เห็นอยู่บ่ โอเค แล้วก็แม็กเทป เห็นอยู่บ่ นี่เด้อ เย็บ เดี๋ยวๆ เย็บเทื่อเดียว อันนี้มันเย็บมีเฮา เย็บ มันต้องได้ยินเสียงกลึกกลึกกลึก กลึกกลึกกลึก กลึกกลึก <laughs> อันนี้กะยัดใส่ฮูแล้วบัดนี้ ยัดใส่ฮูเด้อ นี่ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยัดเข้าไป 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 ยัดเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าละแล้ว ยัดเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยัดไปตามอารมณ์ <laughs> ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เลือดตายเดี๋ยวนี้นะ เห็นบ่ นี่ ง่ายแล้ววะ ใช้เวลาจักนาทีวะ
3 นาที
วิ่ง เฮ้ย ติดตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วิธีทำเชือกกางเกงนะครับ วิธีเชือก เอาเชือกกางเกง เชือกกางเกงก็คือตัดใหม่